ตำบักหุ่งอยู่แถวนี้
กราบลมหายใจขออย่าค่อยไว้ในห้องใจแฟนสาวกิ่งธิดาลูกลาขอแท้ มาผูกสันแดกับแฟนด้วยใจ จำได้บ่ได้ ยังใจลาได้บอกแม่ยายสาวกิ่งธิดาดาวดวงใหม่ ลูกสาวบ้านไกล ที่แฟน เคยชม ลาหัก ยังหอม คือใบอ่อน
ครับนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงนะครับพี่น้องที่ กำลังติดตามรับชมนะครับการรีวิวสินค้าจากทางเพจร้านคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านนะครับ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคย นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสอง นะครับ จากทางร้านราคาย่อมเยาราคาเป็นกันเอง นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับกดติดตาม นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับส่วนเพจก็จะเป็น ร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับฝากพี่น้องสมาชิกด้วยละกันเด้อนะครับมานะครับผมวันนี้นะครับเจอกันช่วงเช้าๆนะครับขอ เอ่อ ปลายเดือนนะครับโอ้ยขออภัยด้วยละกัน <laughs> นะครับปลายเดือนแล้วพี่น้องครับนะครับวัน พุธนะครับที่สามสิบเอ็ดนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้เรามีสินค้ามือสองนะครับเข้ามาหนึ่งตัวนะครับมือสองสภาพสวยพี่น้องนี่ นะครับเป็น Power Amp พาดล Power Amp สี่ Channel นะครับรุ่น พี เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับสภาพนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพเลย นะครับตัวนี้เป็น รุ่น แปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับเป็นภาคจ่ายไฟแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับคานเฮสนะครับตัวนี้นะครับเซตเล็กๆนะครับสิบแปด นิ้วที่วัตต์ไม่เยอะมาก นะครับสิบแปด นิ้วโครงปั๊มวัตต์ไม่เยอะมากนะครับใช้ได้ละสองดอกนะครับพอเล่นได้พี่น้อง นะครับดูนะครับ ทดสอบไปเมื่อกี้ นะครับการใช้งานปกติดีนะครับไม่มีจี้ไม่มีฮัมนะครับพัดลมนะครับระบายความร้อนนะครับหมุนปกติทุกตัวนะครับคาปาทั้งหมด สิบหก ลูกนะครับซีกละ แปด ลูก นะครับนี่นะครับงานสวยๆแบบนี้เลยพี่น้อง นะครับงานสวยๆเนียบๆแบบนี้เลยนะแสงสว่างเป็นไงอ่ะโอเคโอ้มันแจ้งขึ้นตัวนี้ นะครับนี่เลยครับงานสวยมากครับผมพาดลนะครับ พี เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะครับตัวนี้นะครับสวยๆจำๆเลยนะครับราคามือสองนะครับจัดให้ในราคาย่อมเยานะครับพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหา power amp ไว้ขับกลางแหลมขับมอนิเตอร์หรือจัดชุดเครื่องเสียงเล็กๆนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แปดพันเก้าร้อย บาท ราคานี้นะครับรับเองนะครับส่งบวกสามร้อยบาททั่วไทยเด้อนะครับส่งบวกสามร้อยบาททั่วไทยท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดพี่น้องนะครับผู้ใดมีแอมเก่านะครับแต่ว่ากับบ่ได้เก่าครับนี่พี่น้อง นะครับเก่าที่คนยังใส่อยู่นะครับใส่งานได้ปกตินะครับมีมิกเซอร์มี อี คิว มีคอร์ดนะครับหรือว่ามีตู้ลำโพงพร้อมดอกเสียงกลางเสียงเบส นะครับพี่น้องสามารถนำมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้นะครับห้านเฮาตั้งอยู่ที่บ้านหนองกบตำบลโคกเครืออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปมา หาแวพี่น้องครับหาบ่เห็นนะครับโทรพี่น้องครับโทรสายตรงเลยศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับพี่น้องนัดล่วงหน้าก่อนเด้อนะครับสั่งซื้อสินค้านะครับผมบางเทื่อบางที่พี่น้องทักข้อความ พี่น้อง คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอ นะครับเฮาอาจสิตอบไม่ได้เร็วทันใจนะครับแนะนำให้พี่น้องเราโทรสายตรงสิดีที่สุดพี่น้องนะครับโทรสายตรงเลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก แอดไลน์ก็ได้นะครับพี่น้องครับแอดไลน์ก็ได้นะครับผู้ใดอยากขายเครื่องเสียงนะครับพี่น้องถ้าอยู่ไกลนะครับแนะนำให้พี่น้องแอดไลน์นะครับมาเบอร์โทรข้างต้นที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับส่งรูปภาพ ส่งราคานะครับราคาไปกันได้นะครับผมเรารับหมดเลย นะครับพี่น้องครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมที่เสียสละเวลามารับชมนะครับการรีวิวสินค้าการแนะนำสินค้าจากทางเพจร้านนะครับขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อนะครับสวัสดีครับ